สวัสดีครับพบกับช่องเกษตรบ้านนาครับผม วันนี้ ขุดมันครับดูหัวมันซะก่อน
โยนเตะปากแล้ว
โอ้ มีทั้งเล็กทั้งใหญ่ครับ ตอนนี้ กองกันไว้ก่อนเดี๋ยวมันตัดให้ดูครับ สายพันธุ์พวงเพชร <laughs> วันนี้ โอ้โห ใครว่างนะครับมาช่วยกันตัดหน่อยนะครับ ตอนนี้ มันก็ราคาก็เริ่มลงนิดหน่อยครับ3.60 บาทครับตอนนี้ แถวบ้านนะครับไม่รู้ว่าทางอื่นราคาเท่าไหร่ หัวน่ะดกนะครับแต่ว่าไม่ใหญ่ เยอะหัวน่ะเยอะ ไม่เป็นไรครับเราเน้นปริมาณ โอ้โห นี่ โอ้โห ใหญ่มาก
เดี๋ยวมันนี่ไปมีหัวเดียว
มด
เดี๋ยวมันนี่ไป เดี๋ยวมันกัดน้อง
โอ้โหอันนี้จิ๋ว เล็กพริกขี้หนู มันไม่ถูกแล้ว
นอน
โอ้โหจริงๆ
มันจะถ่ายกัน
นี่สีไหมลูก
อะไรเนี่ยตัวอะไร
อุ้ยแมงป่อง
จับได้ไหม
มันจะกัดสิโอ้โห สกอร์เปียน
เทียบ
โอ้ยถอยออกครับ ถอยมาถอยมาถอยมารถจะเหยียบรถจะเหยียบ โอ้
ถ่ายมันสิครับ
คนงานรุ่นนี้80จ้างคนงานวัย80มาทำงาน เขามีแต่ใช้แรงงานเด็กน้อยอันนี้ใช้แรงงานผู้เฒ่าเลยนี่ โอ้มีหัวใหญ่อยู่นี่ไงโอ้โหบิ๊กบิ๊ก
ได้เมื่อแม่เดี๋ยวปากลมไข่
หัวบิ๊กบิ๊กทั้งนั้นเลยเต็มรถแล้ว
โอ้ลมมันจะเป็นไข้
โอ้ นู่น วันนี้น่าจะเก็บได้เพียงเท่านี้นะครับ ตอนนี้ ไถทั้งหมดก็ประมาณ2 ไร่ครับแต่ว่าเก็บได้วันนี้ก็บ่าย 3เกือบบ่าย 4แล้วครับ ตอนนี้ เก็บได้ประมาณ ไร่ครึ่งครับผม แต่ว่าใกล้จะเต็มรถแล้วแหละ ใครที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ดูหัวมันครับ หัวมันไม่ใหญ่ครับมันเล็กๆยาวๆ เยอะ เยอะอยู่ครับ ก็ตัวที่ยังไม่ได้เก็บขึ้นมานะครับนี่ ขุดแล้วแต่ว่าใช้รถไถแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ขุดขึ้นมา และส่วนที่ยังไม่ได้ตัดก็มีนะครับประมาณ2 ไร่เหมือนกันครับผมตอนนี้ไถไปประมาณ2 ไร่ นิดๆเพราะมันเนื้อที่4 ไร่นิดๆนะครับ ตอนนี้เก็บส่วนตรงนี้ขายไปก่อนครับ เดี๋ยวยอดขายได้เท่าไหร่เดี๋ยวจะ ได้บอกกันนะครับรอบแรกขายไปแล้วนะครับได้ 3,000 บาทนะครับกระบะ ใส่รถกระบะขายนะครับ อาจจะขายอีกรอบนึง ไม่ค่อยเป็นครับมันจะเน่าเยอะครับฝนตกบ่อยช่วง หน้าฝนเมื่อกี้นี่ ช่วงนี้กำลังเก็บกันอยู่ใกล้จะเต็มแล้วครับ จะน่าจะได้สัก3 รถครับผม น่าจะได้3 รถอยู่2 ไร่กว่านี้ แล้วก็เหลือยังไม่ได้ไถครับ2 ไร่ ยังไงก็ฝากติดตามช่องเกษตรบ้านนาด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าขุดรอบหน้าเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ